ตอนนี้พ่อได้เปิดผสมจริงไว้บ่ครับ
เปิดอยู่ครับ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
800ครับจนเสื่องจนติดครับ
800
แมนเกษตรกรอีหลี
อุ้ยอีพ่อได้หยังล่ะคือ800 <laughs> เลี้ยงควายดำหรือต้องบวกดอนไปนำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อยังไงพ่อครับ
เราขาวครับ
เหล่าขาวนะครับพี่น้องครับเป็กบ่เป็กกะวินครับผมด้วย
เอาสวัสดีก่อนลูกเอาสวัสดีก่อนเอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนลูก
สวัสดี โอ
สวัสดีก่อนสวัสดี้ก่อน
ยควายหัวจะคว่ำเนาะ
อ่ะเดินหน่อยเดินด้วยเดินด้วยเดินด้วยลูกเดินด้วยเดินด้วย
โอ้
อยาก
แม่นี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับควายตัวนี้
ตัวนี้บอกครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้150,000ครับ
เปิดไว้150,000ห่วยอีพ่อเว้าแรกเว้าเลยเด้
เว้าเลยเว้าเลยครับเว้าอีหลี
จะเป็นแม่ของเหล่าขาวนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
พ่อตัวนี้แม่เหล่าขาวนี่เป็นควายจังไดพ่อไล่พี่
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับผมพี่น้องครับวันนี้นะครับคุณครูวุฒิอยู่ที่นะครับผมอำเภอกุชินารายณ์ขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนอื่นนะครับคุณพ่อแนะนำตัวพี่น้องจากนะครับ
ครับผมชื่อพ่อศิวา
ครับ
สมชายนะครับ อายุคุ้มวาสนาฟาร์มครับ บ้านหนองหูลิงหมู่6กุชินารายณ์กาฬสินธุ์ครับ
ครับผมครับพี่น้องครับพี่น้องเขาอยากมากคุณพ่อจำเบอร์โทรได้บ่ครับผมพ่อครับ
061ครับ
061
226
226
4252ครับ
4252นะครับผมเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับของคุณพ่อนะครับพี่น้องครับคุณบอกเลยว่าคอกนี้นะครับพี่น้องครับเบิ่งกันดนๆนะครับพี่น้องแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะครับผมมีควายที่จะมาเปิดราคานะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นเกรดควายงามนะครับพี่น้องครับอยู่ในระดับเกรด B ไปถึง A เลยนะครับพี่น้องแล้วก็เปิดในราคาย่อมเยาพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับผมนำเสนอนะครับผมสุดยอดพ่อพันธุ์ประจำอยู่ที่ฟาร์มของเรานะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับคุณพ่อครับซื้อมาจากไหนครับผม
แป้นปีดครับครูวุฒิครับ
ซื้ อปึกซื้อแป้นปีก
แมน
บอกไม่ปึกเนาะ
บอครับ
อีพ่อก็เลยตั้งชื่อว่าแป้นปีกครับผม
คือลักษณะของแป้นปีดเนี่ย มันสิเอาไปซ่อมแซมในส่วนของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ครับ
ครับผม ถือว่าเป็นเศษไม้ที่มีคุณค่า
แมนครับ
นะครับผมแบบว่าปัญหาเฮือนเฮาเป็นปองสอดมองหันมองนี่กับพ่อได้ไปแอมไปแปะ
แมนครับ
นะครับคุณพ่อก็เลยตั้งตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้าแป้นปีก
ครับ
แป้นปีกตัวนี้นะครับผมเป็นลูกพ่อแม่ใดครับพ่อครับ
สายเพชรอุดรครับ
ครับ
แม่ไทยบ้านนี่แหละครับ
พ่อเพื่อนล่ะครับผม
พ่อเพิ่นสายเพชรอุดรครับ
โอ้แสดงว่าควายตัวนี้นี่ก็คือเป็นควายอีสานเลือดลอยเลย นะครับผมคุณพ่อในตัวนี้มาอยู่ในคอกเฮ้านี่ดนละไปครับ
โดนแล้วครับ4ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือนะครับผมเป็นเจ้าแป้นปีกเฮ้านี่กับประจำอยู่ที่คอกเฮ้านะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อครับตอนนี้เพิ่นอายุหลายปานใดละพ่อ
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
ครับ ตอนนี้เพิ่นอายุหลายปานใดละพ่อ
3 ปี 6 เดือนครับ
3 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้พ่อได้เปิดผสมจริงไว้บ่ครับ
เปิดอยู่ครับ
ราคาเท่าไหร่พ่อ
800 ครับ จนเซิงจนติดครับ
800
แม่น เกษตรกรอีหลี
อุ้ย อีพ่อได้หยังล่ะคือ 800
ได้สายพันธุ์ให้พี่น้องครับ
เนาะ
แม่นครับ
อุ้ย ใจคักอีพ่อครับ เปิด 800 พี่น้อง สูงเท่าไหร่พ่อ
สูงประมาณ 168 ครับ
ความสูงนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
เพราะว่าเบิ่งจากจังสีนะครับ พี่น้องครับ ก็คือคุณพ่อนี่เพิ่นเป็นคนสูง อีพ่อสูงร้อยเท่าไหร่
ผมสูง 168 ครับ
แล้วควายล่ะครับผม
ควายประมาณ 158 ประมาณนี้ครับ
โอ้ ผมเข้าใจนึกว่าแต่แม่นอันนั้น ควายสูง 168
บ่
โอ้ คุณพ่อสูง 168
แม่นครับ
แต่ว่าเจ้าแป้นปีกเฮานี่ก็คือสูง
158 ประมาณ
158 บวกลบนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผม อายุแค่ 3 ปีพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดมักนะครับผม เราก็พันธุกรรมชัดเจนนะครับ พี่น้องครับ สายเพชรอุดรนะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อมาหาคุณพ่อได้เลยนะครับผม แล้วก็แก่เข้ามาผสมจริงได้เลย ตอนนี้เฮามีน้ำเชื้อบ่พ่อครับ
บ่ครับ
ให้ผสมจริงอย่างเดียวเนาะ
ผสมจริงอย่างเดียว
โครงการก็ไม่มีแม่นพ่อ
บ่มีครับ
ครับผม ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมแก่เข้ามาเลยนะครับ พี่น้องครับ อยู่นี่นะครับผมก็คือเขาเรียกเอิ้นว่าหยังกับพ่อ ศูนย์เกษตรอินทรีย์บ่
สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
สวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ พี่น้องครับ หากพี่น้องไกลไปไกลมากก็ยินดีต้อนรับเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม ครับผม นี่พี่น้องครับ ตัวที่สองพ่อครับ ตัวนี้ชื่อว่าอย่างไรครับ
ชื่อว่าสิงห์คำครับ
เจ้าสิงห์คำนะครับผม เป็นลูกของพ่อใดพ่อ
เป็นลูกของช้างนาคาครับ
ช้างนาคานะครับผม เป็นควายเก่าของไอ้ต่ำเนาะ
ครับ
นะครับผม เพชรลำโขงนะครับ พี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของช้างนาคา แม่เพิ่นละพ่อครับ
แม่เพิ่นกะแม่อยู่บัวขาวครับ
แม่ชื่อบัวขาว
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดพ่อครับ แม่เพิ่น
แม่เพิ่นสายอีสานเฮาครับ
เป็นสายอีสานเฮาเนาะ ความสูงปานใดพ่อครับ ประมาณการ
ตัวนี้ประมาณสูง 145 ครับ
ตอนนี้สูง 145 แล้วนะครับเนาะ
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมนะครับผม ยังครบเลยเห็นบ่พ่อ
ครับ อาจสิหลุดอยู่มื้อสองมื้อนี่ละ เบิ่งท่าเพิ่นได้ 2 ปีกับ 4 เดือนแล้วครับ
แม่นบ่ครับผม แต่ตอนนี้ยังบ่หลุดเนาะ
ครับ
ครับผม คุณพ่อครับ ตัวนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดราคาไว้ 100,000 กับ 40,000 ครับ
100,000 กับ 40,000 นะครับผม
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มได้นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งจากท้ายนะครับผม แล้วก็ลูกอัณฑะสวยงามนะครับ พี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์ประจำคอกได้นะพ่อเนาะหากพี่น้องเฮาสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสายตรงกับคุณพ่อได้เลยนะครับแข้งขาดีอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็สูง140แล้วนะครับผม2 ปีกว่าๆหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มพี่น้องเฮาได้นะครับผมกันเป็นบักตัวนี้ก็คือเปิดไปที่ราคา 100,000นะครับพี่น้องครับกับ
40,000 บาท
40,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมสามารถต่อรองได้อีกนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นลักษณะของควายงามเหมือนกันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอีพอเราคนใจดีเป่าดีบดีถือกันหลอดแสนให้จะอะไรแล้ว
<laughs>
นะครับพี่น้องคุณบอกเลยว่า
ครับครับผมครับผม
อยู่นี่นะครับผมมีแต่ควายโตดีๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคุณใช้เบิ้งอีกโตต่อไปนะครับพี่น้องครับควายตัวเมียก็เยอะเบิ้งให้จบคลิปนี้ครับพี่น้องครับมีที่เด็ดมาอวดมาโชว์พี่น้องเฮานะครับนี่ครับพี่น้องครับพระเอกหนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งโตพี่น้องเลี้ยงควายดำหรือต้องบวกดอนไว้นำน้องพ่อเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ซื้อยังไงพ่อครับ
เหล้าขาวครับ
เหล่าขาวนะครับพี่น้องครับเป็กบ่เป็กกะวินครับผม อันนี้พี่น้องนะครับผมเหล่าขาวนี่เป็นลูกของพ่อไหนพ่อ
ครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้าแม่เพื่อนละพ่อครับ
แม่เพิ่นสายอุทัยครับ
แม่นี่เป็นสายอุทัยคุณพ่อครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
แม่ ประมาณสูง140นี่ครับ
140 นิดๆนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมแม่เพิ่นอยู่คอกห้างบ่พ่อ
แม่น
โอ้เนาะเดี๋ยวจังสิภาพพี่น้องเฮานะครับผมมาชมเพิ่นแต่ว่าตัวนี้นี่พ่อไปหลายปานใดพ่อครับ
ประมาณ4 ขีด
ประมาณ4หัวตัวนี้คือจังไปหลายแห้งแถวบ้านนี่ว่าแต่มันสี่แสนสี่แสนหาคือเก่า
บ่แพงนะ
โอ้ตาย
เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้
ผมละเร่งแล้วเร่งอีกพี่น้องอ่อนซอดว่าสิเอาตัวนี้เหลือเมียกันว่ามัน140,000 150,000สิต่อเอาอยู่
เพิ่นฮู้ครับเพิ่นฮู้
แม่นบ่พ่อครับเอาด้านหน้าเขาเบิ้งได้พ่อครับ
แม่น
นี่ครับพี่น้องเบิ้งเลยหนานะครับผมเป็น ควายหนุ่มนะครับพี่น้องครับ
ยืนดีๆ
ตัวนี้ยังละอ่อนอยู่เลยตัวนี้อายุเท่าไหร่พ่อนี่
2 ปี 3 เดือนครับ
2 ปีกับ 3 เดือนนะครับผมพ่อครับฟันน้ำนมยังครบ
แม่นครับ
อีพ่อยกใส่ขาหลังจังหน่อยเนี่ยนะ โอ้ยอดสอดเนาะเหือ
ขาหลัง ถอยถอยถอยขาหลังขาหลังขาหลัง
งามคักพี่น้องข้วยเผือกตัวนี้
ขาหลัง
พ่อมีโอกาสได้ไปสนามบ่ครับนี่
ไปอยู่ครับ
แต่ที่ไหนแน่บ่พ่อ
ประมาณอยู่ที่6ที่7นี่ครับ
โอ้ ที่ว่าเขาตีว่าเพื่อนหำหดนั่นบ่พ่อ
แมนงานมขกับหำโหด
คือว่าบอกกรรมการบายเบิ่งแน่คือบ่
แพ้คู่เทียบเขาได้ที่2หมดเลย
แม่นบ่ครับ
แมนคู่เทียบเหล่าขาวได้ที่2
โอ้ นะครับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับผมเจ้าเหล้าขาวนะครับพี่น้องครับโอ้บักเหล้าขาวเนี่ยย่างโคตรสิจื้อได้ดีครับเธอบาน พอบ่มีผู้ใดตั้งซื้อแนวนี้จักเทีย
งานร้อยเอ็ดก็ได้ที่7
แม่นบ่พ่อ
แม่น
ตัวนี้เจ้าว่าตัวนี้ก็เปิดไปคือกัน
เปิดครับ
4 ขีด
ครับ
อ้าวผมบอกเลยว่าอีพ่อเราใจดี พี่น้องผู้ใดโทรมากก่อนผู้นั้นละสิได้นะครับผมไปเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพ่อครับ ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นควายเผือกนะครับ พี่น้องครับที่ไล่พ่อไล่แม่เห็นชัดเจน ตัวนี้นะครับ ผมก็คือเป็นน่าจะเป็นแม่ของเหล่าขาวนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
พ่อตัวนี้แม่เหล่าขาวนี่เป็นควายจังไดพ่อไล่พี่น้องเขาฟังนะครับผม
เป็นควายสายอุทัยครับ
เป็นควายสายอุทัยพ่อได้มาจากไสครับผม
ได้มาจากหมู่อยู่อุทัยทับทันครับ
โอ้ได้มาจากทับท่านเลยนะครับ ผมแต่ว่าทรงลูกคักอีหลีเนาะ
ครับ
บักเหล่าขาวนี่ก็สุดยอดเลย และแม่เผือกตัวนี้ก็แม่นบ่ครับ
อันนี้ลูกเพิ่นลูกแม่นี่
อ๋อลูกแม่นี่คือกันเป็นพี่สาวของเหล่าขาว
แม่นครับ อันนี้ผสมเพชรอุดรครับ
ตัวนี้เป็นลูกเพชรอุดร
ครับ
โอ้เดี๋ยวไล่ไม้เด้อพ่อเด้อ
ครับ
นะครับ ผมแม่นี่เพิ่นชื่อว่า
แม่ฝ้าย
แม่ฝ้ายนะครับ ผมเป็นควายเหล่าจากทับทันนะครับ พี่น้องครับ แล้วลูกตัวแรกเพิ่นก็คือตัวไหนพ่อ
ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อว่า
แม่อ้วน
แม่อ้วนนะครับ ผมพี่น้องครับ
ครับ
แม่อ้วนนี่เป็นลูกของ
สายเพชรอุดรครับ
เป็นลูกของสายเพชรอุดรนะครับ ผมแล้วตัวที่สองที่มาอยู่น้ำพ่อก็คือบักเหล่าขาว
แม่น้องอ้วนครับ
บักเหล่าขาวนี่เป็นน้องแม่อ้วน
ครับ
โอ้แน่แล้วต้นนี้แหละครับ ผมต้นน้อยๆทั้งหลังนี่ดิ
ตัวน้อยๆทั้งหลังเป็นลูกของสกุลเพชรครับ
เป็นลูกของสกุลเพชรกับมิศักดิ์เป็นน้องของบักเหล่าขาว
แม่บอครับเป็นหลานเพื่อน
เป็นหลานเหล่าขาว
แม่
อ๋อ เป็นลูกของแม่อ้วน
ครับเป็นลูกของแม่อ้วน
ครับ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 นี่พี่น้องครับตัวน้อยๆนะครับ เป็นลูกของสกุลเพชร สกุลเพชรตัวที่พูดเว่าถึงนี่ก็คือเป็นลูกของเจ้าลุงเพชร
ครับ
แม่นบ่พ่อ
บ้านติ๊กครับ
ครับผม
บ้นติ๊กควายไทย
ตอนนี้พ่อได้จักเดือนละพ่อครับตัวน้อยๆนี่ซื้อจากไหนครับ
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าสูงซื้อจากไหนก็พ่อ
พลอยเพชร
พลอยเพชรพี่น้องพูดเว้าตื่นเต้นในจักหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าควายเผือกพวกนี้ทรงลูกอัศจรรย์แห้งอุ้ยควาย4 เดือนนะพ่อเอาเว้ามองราคาสิว่าเบิ่งเอาตัวน้อยๆก็เริ่มจากตัวน้อยนี่พ่อ
อันทั้งแสนครับ
<laughs> นะครับ ผมแสดงว่ายังมักอยู่นะครับ พี่น้องครับ อันตัวนั้นเด้อบ่แม่นตัวยุ่ยๆนี่เด้ตัวยุ่ยๆนี่แถม <laughs> นะครับ ผมตัวน้อยเด้อครับคุณตัวนั้นนะครับ ผมก็คือถ้าพี่น้องเฮ้ามักนะครับ จงคอยทักมาเกิดจากแม่เผือกนะครับ พี่น้องครับ แล้วกะย่ายกับเผือก อันนั้นนาว่าวกับเผือกเนาะ
ครับ
นะครับ ผมแต่ว่าพอนี่เป็นข้วยดำ
เป็นควายดำครับ
แมนครับพี่น้องออกเผือกนะครับ ผมเป็นตัวเมียด้วย อายุได้ 4 เดือนคันพี่น้องมักทักแชทนะครับ ผมหรือว่าโทรหาคุณพ่อโดยตรงนะครับ ผมบาทที่นี่นะครับ ผมตัวแม่เพื่อนละพ่อครับสองตัวนี้อีพ่อเปิดไว้บ่
ก็เปิดคือกันครับ
อ่ะเริ่มจากแม่ใหญ่เลยครับ ผม
อันแต่บ่บอกราคา
บ่บอกราคา
ทักมา
คือยังก็ว่าบอกราคาแน่เบิดมันแห้งบ่พอ
ครับ
แมนบอ
แม่น
อ่ะนะครับผมพี่น้องครับก็อยากให้พี่น้องเขาเข้าใจเนาะตัวใดที่เขามักหรือว่าเขาอยากเอาไว้พัฒนาต่อเขาก็สิเปิดราคาแพงไว้ได้จักหน่อยนะครับผมปัญหาพี่น้องซื้อบ่ได้แต่ว่าขันมันสมเหตุสมผลพี่น้องเอาไปได้ต่อได้ก็บ่เป็นอย่างนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ พี่น้องครับ
แบ่งอยู่แบ่งอยู่ อันขอให้แต่มาหา
ครับผมมาพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับ ผมมาดูสายดำพี่น้องครับ บาทที่นี่มาดูว่าแม่พันธุ์ประจำคอกของพ่อพ่อครับตัวนี้ซื้อมาจากไหนพ่อครับ
ซื้อแม่ดาวครับ
แม่ดาวนะครับ ผมแม่ดาวนี่เป็นลูกของไผ่พ่อครับ
ดาวซีพีครับ
เป็นลูกของดาวซีพีคุณพ่อได้มาจากไสครับ ผมกล้วยตัวนี้
หูหูเด้หูจากหมูครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นได้จักลูกละพ่อครับ
ได้ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้องโอ้ตัวอยู่ข้างหลังนี่กับลูกเพิ่นคือกัน
แม่นครับ
ตอนนี้เราสูงปานไหนพ่อครับกล้วยตัวนี้
ตัวนี้ผสมไอของไอลูกมันเนี่ยบ่
ครับ
ผสมไผ่ในตลาดนี่จำบ่ได้แล้ว
ผสมพ่อค้าในตลาด
แม่นแม่นครับ ผสมพ่อค้าในตลาด
อีบอกกับซื้อเนาะพ่อบาทที่นี่ตัวนี้นะครับ ผมพ่อไม่บอกว่าพ่อสิเปิดราคาแม่เพิ่นเป็นบ่
แม่น
อ่ะอีพ่อวนมาข้างนี่เบิ้งให้พี่น้องเขาได้เบิ้งโตคุ้ย
เอาสวัสดีก่อนลูกเอาสวัสดี
สวัสดี
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนลูก
โอ้ยควายหัวจะคว่ำเนาะ
อ่ะเอาเดินก่อนเดินด้วยเดินด้วยเดินด้วยลูกเดินด้วยเดินด้วย
โอ้ เข้าท่าเนาะพ่อเนาะอีพ่อสิปล่อยไปหยังสันคือบ่ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งแน่
<laughs>
แม่นี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับกล้วยตัวนี้
ตัวนี้บอกครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้150,000ครับ
เปิดไว้150,000ห่วยอีพ่อเว้าเว้าแล้วเว้าเลยเด้
เว้าเลยเว้าเลยครับเว้าอีหลีเปิดแต่แม่มันเดลูกบ่เปิด
โอ้ลูกมันเอาไว้
ครับ
นี่ลูกมันตัวยางน้ำก้นนี่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่ พี่น้องเบิ่งแม่นะครับผมยืนสง่าอาจองค์คักนะครับผมกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยข้อเบา เนื้อหนังมั่งสาแหนนตึบเลยนะครับ พี่น้องครับอีพ่อเลี้ยงดีครับเราบ่อึดหญ้าพี่น้องครับหากพี่น้องเฮานะครับ ผมสนใจหรือว่าอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกไปพัฒนาต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อครับความสูงแม่เพิ่นนี่
บ่ได้วัดเถือ
บ่ได้บอกจักเทือพ่อครับบัดที่นี่ตอนนี้ลูกในท้องนี่พ่อผสมตัวใดไว้ครับ
ผสมกับสกุลเพชร
สกุลเพชร
แต่ว่าจะติดบ่ติดได้ล่ะ
อ๋อบ่ท่านมั่นใจเนาะจังตัวทองเบิง
บ่ทันได้ตรวจ
ครับผมบัดที่นี่คุณพ่อครับสกุลเพชรนี่บ่แม่นโตที่ว่าเป็นลูกของลุงเพชรนั่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้อ้าวนะครับ ผมพี่น้องครับคันพี่น้องเฮามักก็จังค่อยเข้ามาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมเขามาเลือกซื้อเลือกหาควายอยู่นี่หลายคักพี่น้องครับ มีแต่โตยังสีละแนนตึบจังสีเลยพี่น้องครับปาดพี่น้องควายแก่กับมีบ้านนี่ปาดไก่แก่บ่พ่อ
ครับอยู่
พ่อตัวนี้ซื้อจากไหนพ่อครับ
นี่บ่
ครับ
อันกับอีแจ้ครับ
อี ลูกสองตัวนี่แฝดบ่พ่อ
แฝดครับ
อุ้ยตาย ตอนนี้ท้องอีกแล้วไปพ่อ
ยังครับ
ยังพันท้องบ่ครับ
ครับ
บัดนี้ตัวลูกสองตัวนี่พ่อเปิดแบ่งบ่ครับนี่
เปิดครับ
ในราคา
ตัวละ 17,000 ครับ
ตัวละ 17,000 โอ้โอ้ควายเถิก
ควายเถิกครับ
โอ้แม่พ่อนี่สูงหลายปานใดพ่อฮอดเมตรบ่
บ่ครับ
ประมาณ
ประมาณ98 เซนครับ
98 เซนเฮ้ยเกือบได้เมตรหนึ่งแต่ว่าลูกนี่บ่ถึงแน่นอน
บ่ถึงครับบ่ถึงยังไงก็บ่ถึงครับ
นะครับผมสายแจกอะพี่น้องครับมาเบิ่งเอาหลวงผู้ใดหูจักเบิ่งข้วยเตี้ยข้วยแกน ใครเป็นผู้ใดอยากได้ไปให้ลูกให้หลานนะครับผมอุ้มไปโรงเรียนนำเนาะพ่อ
ครับผม
<laughs> คือหมากระเป๋าเนี่ยก็ได้ตัวนะครับผมพี่น้องครับฝากติดตามนะครับตัวละ 17,000 พี่น้องครับว่าถือใจ2ตัวเอาไปเลย 30,000 อีพอแล้วบอกผมไว้แล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับตัวสุดท้ายและท้ายสุดนะครับพี่น้องครับมีตัวแถมพร้อมตัวนี้นะครับผมพออะไรความเป็นไปเป็นมาให้เพื่อนนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ เอามาจากอุดรครับ
ครับ เป็นลูกของ
บ่มีที่มาที่ไปบ่ฮู้
บ่ฮู้ที่มาที่ไปนะครับผมเบิ่งแล้วก็ว่าเซิงมันดีเนาะ
ครับ
หน่วยการมันดีนะครับผมเป็นตาพัฒนาต่อตัวนี้นะครับพ่อผสมตัวใดไว้ครับ
ผสมสกุลเพชรไว้ครับ
สกุลเพชรนะครับผมตัวนี้พ่อตั้งชื่อว่าจังไดครับ
ปังปอนครับ
ปังปอนเนาะ
ครับ
นะครับผมบ่มีทางไปทางมาพี่น้องนะครับผมเลยแต่พี่น้องเขาสิพาไปนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็น ควายที่หน่วยก้านดีอีกหนึ่งตัวความสูงตอนนี้เท่าไหร่พ่อ
143 44นะครับ
143 44นาะครับเนาะพ่อผสมตัวไหนไว้ครับ
ผสมสกุลเพชรครับ
ผสมสกุลเพชรอีกคือเก่านะครับพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวจักเดือนพ่อครับขาแม่นทองนี่
ประมาณ5 เดือน 6 เดือนนี่นะครับ
ทองแล้วแม่นบ่ครับนี่
ท้องแล้วมีใบอยู่ครับมีใบ
มีใบมีเอกสารตัวนี้ผสมจริงมันบ่ครับ
ผสมจริงครับ
ครับผม
ควายอยู่นี่ผสมจริงทุกตัวครับ
ครับพ่อครับบาทที่นี่คุณพ่อครับ อีพ่อจุงขยับมาทางไหนอีกหน่อยนะครับผมโอเคครับผมพ่อครับ อุ้ย แต่ว่าหน่วยการมันดีเนาะพ่อ
ครับ
ตัวนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับ
เพิ่นให้ลูกงามแต่เด้
แม่นบ่พอ
แม่นลูกเพิ่นมีอยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างกับมีลูกแต่ว่ามันแล่นไหลก็เลยบ่ได้เอามาเนาะ
ครับมันหลายโพด
ครับผม อ้าวพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมพ่อเปิดไว้ที่ราคา
150,000 บาท
150,000 บาทคือกันนะครับผมพี่น้องครับใจลูกดีนะครับผมเป็นข้วยกระดูกโครงสร้างดีหาพี่น้องเข้ามากับจังค่อยเขามาเบิ่งนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมบาทที่นี่นะครับคุณพ่อครับอยากให้คุณพ่อเว้านะครับผมฝากความหาพี่น้องเขาแน่นะครับผมคนที่เลี้ยงข้วยน้ำกันคนที่เพิ่นกำลังท่ออยู่นี่พ่อเฮาสิเลี้ยงจะได้เฮาจังสิสามารถอยู่กับเขาได้ดนที่สุดแล้วก็มีความสุขครับพ่อครับ
ครับ การเลี้ยงควายเนี่ยเนาะครับเลี้ยงด้วยความฮัก นะครับเลี้ยงด้วยความฮักความแพงเพิ่นพุ่นละก็จังสิได้เพิ่น นะครับ ช่วงนี้ควายหรืองัวอาจสิถืกนะครับแต่ก็อย่าขายขายก็ขายให้ พออยู่พอใส่ก็พอนะครับอย่าไปขายเบิด คันขายเบิดเดี๋ยวเวลามันขึ้นภาษีแลนหาซื้อใหม่ก็สิลำบากอีกครับ
ครับ
เป็นการลงทุนบ่จบบ่สิ้น นะครับผมหนีโควิดมาจากกรุงเทพก็ 3-4 ปีแล้วครับ ก็พอดีมาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดก็เลี้ยงควายนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ
ครับผมกับพ่อได้อยู่ได้กินนะพ่อเนาะ
พอได้อยู่ได้ใส่น้ำเพิ่นอยู่
ครับผมก็บอกง่ายๆนะครับพี่น้องครับก็คือเฮาอยู่น้ำดินน้ำดอนนะพ่อเนาะ
นะครับ ครับผม
เฮาก็กลับมาอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็เอาความสูงให้เจ้าของนะพ่อ
ครับหญ้าก็บ่ได้ซื้อหญ้าก็หาตัดเอายามฝนนี่แห้งหลายครับ
<laughs> ครูบอกเลยพี่น้องมาละต้องประทับใจผู้ใดได้มาคอกนี่นะครับผมบ่ประทับใจโทรไปด่าครูวุฒิก็ได้เด้อนะครับครูวุฒิบอกเลยว่าต้อนรับดีนะครับผมบรรยากาศดีพี่น้องครับแล้วก็คุยกับพี่โตงามๆนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมครูวุฒิขอบคุณนะครับผมคุณพ่อหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับครูวุฒิครับ